สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บมะนาวโห่ญี่ปุ่นมาเก็บกินทุกวันอาทิตย์ครับทุกคน ปลูกครั้งเดียวผมว่าคุ้มเลยนะ ผมไปเอามาจากตู้เย็นแล้วนะ ดู หวานอมเปรี้ยว เขามีเม็ดแบบนิดเดียวนะ เม็ดเล็กๆเลยนะครับ รสชาติเป็นหวานนำก่อนนะ หวานแล้วก็ค่อยมีเปรี้ยวๆ ชุ่มๆ เนื้อจะเป็นแบบเละๆ แบบประมาณลูกพีชอะไรเงี้ย ยางขาวๆนี่ ผมกินมาทุกครั้งไม่เคยไม่แพ้อะไรนะครับ อืม อืม หวานอมเปรี้ยว ชุ่มมาก อืม อืม อร่อยอ่ะ ไอ้ยางขาวๆนี่มันผมไม่เห็นมันมีรสชาติอะไรเลยนะ ไม่มี